สวัสดีค่ะ ดิฉันพร้อมสุข สินเจริญกุลนะคะ ไม่อยากเรียกตัวเองว่าดิฉัน เพราะว่าตลอดชีวิต ที่ทำงานมาจนถึงอายุเท่านี้จนถึงเกษียณแล้ว คนส่วนมากจะเรียกว่าพี่พร้อมสุข เพราะว่า พี่พร้อมสุขนี่เป็นคนชอบฟังอะค่ะ ไม่ค่อยชอบพูด วันนี้ก็เลยมาเล่นบทกลับกันนิดหน่อย เพราะว่ารู้จักกับอาจารย์ศรีสุภา ขอให้มาช่วยพูด พี่สุขก็เลยตกลงใจหลังจากคิดมาตั้งนานว่าเราจะพูดเรื่องอะไร เราก็จะพูดเรื่องการใช้ชีวิตของเราเนี่ยค่ะ ซึ่ง บางครั้งเราก็สงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับในชีวิตของเรา หลายอย่างเกิดขึ้นทั้งทุกข์ทั้งสุข เกิดแล้วเนี่ย ทำไมเราถึง รู้สึกว่าบางครั้งเราบอกว่า เอ๊ะ เราทนอะไรไม่ได้ แต่หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่า โอ้ ถ้าเวลาหลังชนฝา หรือมีอะไรที่เป็นปัจจัยบางตัวเนี่ยมาผลักดันเรา เราอยู่ได้นะ แถมมีความสุขกว่าเดิมด้วย แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่แต่สุขสงสัยอยู่คนเดียวมาตั้งนานนะ พอเรากลับไป ดูว่าชีวิตคืออะไรจริงๆแล้วเนี่ย เราเริ่มค้นคว้า เริ่มศึกษา เริ่มไขว่คว้า เราก็รู้เลยว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะที่เป็นแบบนี้ เมื่อเราดูไป เราว่าเอ๊ะสาระที่เราจะอยู่ในชีวิตเราสังเขปที่เราจะต้องไปเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้าง พี่สุขก็เลยคิดว่า อยากจะมาแบ่งปัน การดำรงชีวิตของเรา เราบอกว่าเราเกษียณละ เพราะฉะนั้น เราไม่มี living ละ เราไม่ทำมาหากินละ เราดำรงชีวิต หรือที่ว่าที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า being being ทั้งหมดเนี่ยมันต้องเริ่มต้น อยู่ในทัศนคติ พี่สุขก็เลยลองซอยหัวข้อดูนะ ถ้าเรามาคุยกันมาเป็นเพื่อนกัน ก็อยากจะมาเกริ่นในสาระมาคุยกันในสาระเรื่องของ กายใจทุกสุขอยู่ที่เรา จิตนี่เป็นจิตของเราอยู่กับเรา แล้วคนเราเนี่ยเราอยู่ในสังคม เรามีกฎหมายกฎอะไร แต่ว่าเราก็มีศาสนา มีศีลธรรมหล่อเลี้ยงจิตใจเรา ทำยังไงจิตดีถึงจะมีสุข พอเรารู้แล้ว เรามาที่ how to เราจะปฏิบัติยังไงเพื่อให้จิตที่เข้มแข็ง เราจะทำยังไงให้มีทัศนคติที่ดีในชีวิต เมตตาจิต จิตของเราเองนะบางครั้งเราก็ต้องใจดีกับตัวเราเองแล้วก็ผู้อื่น แล้วท้ายสุด เวลาที่เรามีอะไรมากระทบเราอย่างหนัก เราล้มแล้วเราจะลุกขึ้นยืนยังไง ก็อาจจะเสนอบางแนวทางว่าเราจะบำบัดจิตของเรายังไงเพื่อให้เรามีความเข้มแข็ง